สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้เราอยู่กับช่องบ่าวเพ็ชร คอสะพานกันอีกแล้วนะครับ
แซ่บก็สุดเทือ
แซ่บกว่าสุเทือมื้อนี้เราสิมากินซุปหางวัว
ครับ <laughs> มาซุป
ซุปหาง
ซุปหางวัวนะเนาะพี่น้องนะ
ซุปหางวัว
สวัสดีพี่น้องทางต่างประเทศนะมีประเทศหยัง
ประเทศไทยประเทศลาว
ครับ
ประเทศกัมพูชา เวียดนาม
ครับ
เอ่อ ทางพม่า
ครับ
แล้วก็ทางมาเลเซีย
ครับผม
หลายประเทศ
สุผู้สุคนเนาะสุผู้สุคนนั่นล่ะทั้งในเอเชียแล้วก็โซนยุโรปแล้วก็โซนอเมริกาพร้อมเด้อพี่น้องเนาะนะมามื้อนี้ลูกพี่มาออกนำแล้วนะครับ เอฟ ซี ถามหาหลายว่าลูกพี่ไปไสลูกพี่ไปไส
ลูกพี่ก็อยู่บ้านเนี่ยแหละมีมีงานเยอะ
ครับ ครับมาจวด
ซิมกันน้ำซุปกัน
อ่ะซิมน้ำซุปฮ้อนๆอยู่เด้อนะพี่น้องมันตักค่ำเนาะยามค่ำฝนฟ้าฮ้องวะ
ได้แต่น้ำมัน
อืมมาโถนะเอาลูกพี่เอาตอนนี้ใส่มือเลยเด้อเอาเอามือเลยจับไปเลย
มันสิบ่ฮ้อนบ่
โอ้ฮ้อนบ่ตรงนี้
ชิมมันฝรั่งก่อนก็ได้
เออมันฝรั่งสิฮ้อนใส่มันฝรั่งกับกับอันหอมหอมหัวใหญ่
สุดยอดเลยน้ำซุปอะ
ออกมาก่อนเนาะฮ้อนเนาะอืมมันฝรั่งก็ฮ้อนเด้อลูกพี่ลูกพี่ลุกใส่เลย
ขออนุญาตใส่ท่าด้วยครับ
อืมนะลูกพี่เดี๋ยวมันเป็นเสี่ยวหางหน่อยมันปลายหางเด้นี่หมอข้างจงไว้ให้แม่พลอยพร้อมเลยโอ้ลูกพี่ฝนตกมาแล้วเฮาสิบ่เรียบร้อยบ่นะ
ทันบ่น้อ
ไปกินเฮาได้ล่ะเอ้าหางมันอยู่นี่ไปไสลูกพี่
อืมเฮ้ยมันฝรั่ง
โอ้นี่
<laughs> หาหางบ่พอ
นี่
ฮ้อน
อืมฮ้อนได้กินง่ายบ่เนาะพี่น้องฝนก็สิตกสิบ่ได้ย้ายคือเก่า นี่อู้ต้มหลายชั่วโมงเลยนี่
อุ้ย
อืมแล้วเพื่อเออจับมองกระดูกกลางมันเลย
อืม
อืม
แซ่บ
มันสิมีหนัง มีมันแล้วก็มีเนื้อ ปนกันอยู่หางมันเลยพี่น้อง เป่าหน่อยเด้อ ได้แล้วกลับเลย กลับกันเลย อืม
สุดยอดเลย สูตร บ่าวเพ็ชร มื้ออื่นนี่ โอเค ก็บ่าวเพ็ชรกับเซโยละ
ครับ ไปรษณีย์ ไปรษณีย์คนส่งโทรมาบอกแล้วว่ามื้ออื่นจะมาส่ง ได้โล่
หนึ่งแสน
ได้โล่ผู้ติดตามแสนซับ เดี๋ยวเราสิ รีวิวตอนเปิดแล้วก็สิขอบคุณพี่น้องพร้อม เอาไลฟ์สดพร้อมบ่
ไลฟ์สดไปเลย
เนาะ นี่พี่น้อง อืม กินหาง
คนกินหาง เคยได้ยินแต่งูกินหาง อันนี้คนกินหาง
มื้อเรากินอยู่ไส
อยู่หน้าบ้าน
อยู่หน้าบ้านเด้อพี่น้อง ครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ย้านบ่เหลืออยู่ดอก จักหน่อยก็สิตก
เฝ้ากินเฝ้ากิน
นั่งดีๆ <laughs> มันขัดสมาธินะ
มันบ่ค่อยถนัด
เนาะ เบิ่ง กลับมา อืม เอ๋อ อืม อืม สดมันฝรั่งใส่ เข้ากันล่ะ <laughs> ระวังเด้อ อืม <laughs> ได้
แซ่บ
ฮ้อนบ่
บ่ฮ้อนแล้ว
ยังดีทำมาเดียว เออ
ฮ้อน
อืมพี่น้องก็สิได้ยินเสียงฟ้าฮ้อง
ฟ้าฮ้อง แต่บ่ตกเทื่อ
อืมน้ำซุปอ่ะ การมันขาด <laughs> นุ่มๆ
ข้างในมันนุ่มแต่ข้างนอกมันเป็นหนังหนา
อืม หนังที่เหนียวอ่ะ
หนังมันเหนียว
พอดีแล้ว ยำกึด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 ดิ กำลังยำ หางบักไงเอ้ย มื้อนี้เรากินซื่อๆกินในดอก อิหยังเป็นนอนพุกอิหยังนี่คือหยังติดผมติดหัวครับ
อืม
อืม ต้นมันฝรั่ง
อืม
เย็นแล้ว มันฝรั่ง อืมอืม ต้นมันฝรั่งโอ้ ลมมาแล้ว เร็วๆ อืม อย่ายามฝน
งามกว่า
ยามฝนก็ฝนตก
มื้อวานก็ตกเบิดมื้อ
ครับ พี่บ่ได้ซ้อมบอลซ้ำ บ่
เพราะว่าฝนตก
อืม พี่เตะบอล
วัด เตะบอล ปีแรกนี่ ปีแรก
ขึ้นปหกแล้วไปเตะบอลแล้ว เอ็กซี่ได้ลงนำเขาบ่พี่น้องเออก็ซ้อมนะซ้อมไปเรื่อย
แต่ก็ตั้งใจซ้อมอยู่
ครับ คุณครูบอกให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดตั่วลูก
จริงๆลูกพี่ก็ไปแข่งแค่นึงละ
ลูกพี่ได้ลงบ่
ลงลงแป๊บเดียว จ้ะกับแพ้
แพ้เท่าไหร่
อืม หนึ่งศูนย์
อืม เกมกีฬาก็มีแพ้มีชนะล่ะ
พานะ มาหัวมาละ
ครับ กับไผ
เอาไปขมุก
อืม อ๋อกินเบิด
กินให้เบิดจะได้สิ พอปิดคลิป
ครับ
พอฝนตกละ
ลูกน้องแล่นนำก้นอยู่ <laughs> โอ้เบิดล่ะ แต่ว่าเหลืออยู่หม้อเต็มอยู่
เพื่อไว้ ซดน้ำคำสุดท้ายก่อนไป
เอา กินน้ำ อืมโอ้ครับ เอา ปิดคลิปมานะเดี๋ยวฝนที่ตก
สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องบ่าวเพ็ชร คอสะพาน TikTok บ่าวเพ็ชร คอสะพาน Facebook บ่าวเพ็ชรเมืองคำใหญ่ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แซ่บกว่าสุดเทื่อ
กดเทือ